แม่แม่แม่จะไปไหน แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอ
แม่รักลูกนะ แต่แม่จำเป็นต้องทำงาน ลูกต้องอยู่กับยายนะ แล้วแม่จะส่งเงินมาให้ สัญญานะ ว่าแม่จะกลับมาหา
แม่สัญญานะ
จ้ะ แคทแคทเขียนลูกบอลให้หน่อยสิจ๊ะ ไม่มาเล่นด้วยกันเหรอจ๊ะ สนุกนะ
ใช่ใช่ใช่สนุกนะ ไม่ล่ะขอบใจ
แคทรอด้วยสิแคทแคทรอด้วย
อ้าวแพรมีอะไรเหรอจ๊ะ
เปล่าหรอกเพียงแต่วันเนี้ยแคทเป็นอะไรอ่ะดูเศร้าๆนะ อืมหรือว่า อกหักอ่ะ
จะบ้าเหรอเราไม่มีแฟนสักหน่อย
เออไม่ใช่นะ หรือว่าไม่สบายอ่ะ
เปล่าหรอกแม่เราไปทำงานที่กรุงเทพตอนนี้เราอยู่กับยายเราไม่รู้ว่าจะเข้ากับยายได้ไหมเออ เราคิดถึงแม่นะแพร
อืมเอางี้เย็นนี้ใครไปเที่ยวบ้านเรานะ เรามีอะไรดีๆจะให้ดูอ่ะ
อะไรดีๆ
เออนะเดี๋ยวก็รู้ปะเออ ยาย ยายจ๋ายาย กลับมาแล้วจ้ายาย
ยายอยู่หลังบ้านนะลูก มามามาช่วยยายหน่อยเร็ว
อุ้ยยายทำอะไรกินอ่ะน่ากินจังเลยอ่ะ อุ๊ยเกือบลืมไปเลยอ่ะ นี่เพื่อนแพรเองค่ะ ชื่อแคท แคทนี่ยายเรานะ ชื่อยายพรคนสวย
สวัสดีค่ะยาย
ไหว้พระเถอะจ้ะหนู ยายว่าเพื่อนหนูคงจะหิวแล้วล่ะ ไปไปไปเราไปตักกินกันในบ้านแล้ว เดี๋ยวยายเอาใส่ถุงให้ไปกินที่บ้านนะหนู รอแป๊บนึง
ไม่ต้องก็ได้ค่ะยาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกจ้าแคท ยายเขาอ่ะก็ใจดีแบบนี้แหละ ยายที่บ้านของแคท ก็ไม่แตกต่างจากยายของแพรมากหรอก และที่สำคัญนะ ยายเขาก็แก่มากแล้วด้วย เราในฐานะหลานก็คงที่จะดูแลท่านด้วยนะ
ขอบใจแพรมากสำหรับวันนี้ เราสัญญาว่าเราจะดูแลยายของเราให้ดี เราสัญญา ยายยาย ยายหนูขอโทษ หนู
ไม่เป็นไรหรอกลูก หิวข้าวแล้วสินะ
ยายคะ พรุ่งนี้เป็นวันพระ หนูขอไปวัดกับยายได้ด้วยไหมคะ